ก็โรคภัยไข้เจ็บให้ออกไปให้หมดนะ อันที่ไม่ดีก็ออกจากร่างเขานะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาไม่สบายนะ ผมเองก็อ่าเพิ่งลงมาหาเขาวันนี้เพิ่งจะลงมาหาเขานะ ก็ตัดหอยตัดอะไรเสร็จก็กะว่าจะเอาหอยเนี่ยมาให้เขานะ แต่มานะเขาหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะทุกคน ไม่อยากว่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาหาป้าเคนะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาหอยเนี่ยกลับมาทำกับข้าวเองนะ แต่ว่าป้าเคเนี่ยเขาทำแกงหอยอร่อยนะ ผมก็เลยนำหอยมาให้ป้าเคทำกับข้าวนะทุกคน ก็จะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมคลิปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังจะ เอา จุกมันออกนะกำลังจะตัดจุกมันออก ตอนนี้น้องมดเองก็อยู่ที่บ้านนะกำลังนอนพักกันอยู่นะ ส่วนน้องพัดเองกับแม่เนี่ย ก็อยู่ในไร่ข้างล่างนะ ตอนนี้ช่วยแม่ผมทำไร่นะ ก็ก่อนจะไป ก่อนจะกลับถิ่นฐานเขาเนี่ยผมก็ให้เขาเนี่ย ทำงานไร่ไปก่อนก็จ้างเขาไปละสามร้อยทุกคน จ้างก็ก่อน จะไปจากที่นี่ก็จะได้ซื้อของแบบกับกับข้าวอาหารแห้งนะจะซื้อตุนไว้ก็ก่อนที่เราเนี่ยจะไปส่งเขาอย่างถิ่นของเขาทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตตัดจุกก่อนนะ ก็ตอนนี้เราก็ได้ตัดจุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราเอามาล้างนะ เสร็จแล้วก็เราจะแบ่งป้าเคไปส่วนหนึ่งนะ ตอนแรกว่าจะทำแกงให้ป้าเคนะ แต่ว่า ป้าเคเนี่ยน่าจะทำแกงหอยอร่อยนะ ผมก็เลยจะแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่ง ก็ให้เขาไปทำแกงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าป้าเคทำแกงอะไรนะครับผม ก็หลังจากเอาจุกออกก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาไปให้ป้าเคเลยนะ นี่เราได้แบ่งมาส่วนหนึ่งกันทุกคน ไปไปหาป้าเคกัน พิมพ์เสร็จกำลังตักแดดอยู่นะทุกคน
但是呢，这里，
คิตตี้
哎，哎，不要不会，不要不
เมื่อไหร่ละ นี่นะเขาไม่ค่อยสบายนะดูจากหน้าตา
不要不会，
โอมาใส่อ่ะ
โอมาใส่
ก็เขาไม่ค่อยสบายนะทุกคน นี่นะ
他是那路开，嗯，
เดี๋ยว
我们龙
เรียกทางเรียกทางเดี๋ยวได้อะไรใช่ไหม เดี๋ยวคือนะเว้ย
是那种
ดีลูกเดี๋ยวคือน้องเว้ยลูก เดี๋ยวคือน้องเว้ยลูก
是那要好，不要的会呢，不要的会呢。
ก็คือเขาไม่สบายงั้นเดี๋ยวพานเนี่ยก็ พานนี้เป็นทั้งอาจารย์นะ
是那也没有了，那他妈
เขาไม่ค่อยสบายพานก็จะไม่รู้ว่าเขาทำด้วยวิธีไหนนะ หน้าตาแกไม่ค่อยสดใสนะทุกคน
那一样那一
มียังไม่เยอะ
这也是那二门这个，
เสียว
哦，
ก็โรคภัยไข้เจ็บให้ออกไปให้หมดนะ อันที่ไม่ดีก็ออกจากร่างเขานะ ก็เขาเป่าให้นะทุกคนเหมือนอาบน้ำมนต์ชนิดหนึ่งนะ ทำเสร็จเขาก็จะให้กินน้ำที่เขาพ่นอ่าพ่นเมื่อกี้นะทุกคน เขาไม่ค่อยสบายนะ ก็ทุกคนหลังจากเขาอ่าอ่า พานป่าเนี่ยได้
รถนะ
ทำน้ำมันต์รดน้ำมนต์เสร็จแล้วเขาก็มีอาการอย่างนี้นะ
เพลียๆใช่
เพลียๆนะทุกคน ตี
我念了，以后没去光买了，我管啊
ตี ลองเรียกแม่นี้
ฮะ
汤过来，汤过来我路没过来，汤过来，
มือเขายังไม่ค่อยรู้สึกตัวเท่าไหร่นะ
这汤了汤过来我过来，
เพราะเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ทุกคน ตอนแรกตั้งใจจะเอา
也汤乱回来。
เอ่อหอยมาให้แกนั่นแต่แกแกน่าจะทำไม่ไหวทุกคน
เนี่ย
ต้องรอให้เขาหายไข้ก่อนนะแต่ว่าผมก็แช่ตู้เย็นมาให้แกนะเพราะแกก็อยากกินหอยด้วย
那么嘞，来，
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะให้เขานั่งพักก่อนนะ
那么。
นั่นมันเบอร์นั่นแหละ เดี๋ยวมาเอ๊ะ
我不把打过了，呃，不打这个，
เบอร์นั่นแหละโอ้
你不打过了啊，普通的就
อ๋อไอ้สาว
ไม่แน่น้องมอ
那有的路上这多，
เขาบอกว่าอะไรนะ
ไอ้สาว
แปลให้พี่ๆฟังอ่ะ
เยเย
他不我那个没
เยทำอะไรเบอร์อะไร อ๋ออยากได้ชื่อเนาะ
อ๋อเขาบอกว่าปวดเมื่อยทั้งตัวเลยทุกคนแล้วก็ปวด
他有也他怎么
ไปเท่าไหร่
หัวนะ
旅游过了，
แล้วก็ให้น้องมอสเนี่ยนวดให้
他打他不念，
น้องข้าวโพดเองเนี่ยก็
啊，
ไอ้เงี้ย
他那个
มันคนละเกะอ่ะ
呃。狐狸出的呃，人也没啥个，他不来
เออเออยี่ น้องข้าวโพดเนี่ยน่าจะยังไม่รู้ว่าแม่ไม่สบายนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปตามน้องข้าวโพดก่อนนะทุกคน
我不过去了，不不，
เดี๋ยวจะกลับไปตามน้องข้าวโพดก่อนนะครับ
花那个也，
เขาปวดเมื่อยทั้งตัวเลยทุกคน
要没得去去
ก็น้องข้าวโพดนี่เพิ่งจะมานะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาไม่สบายนะผมเองก็อ่าเพิ่งลงมาหาเขาวันนี้เพิ่งจะลงมาหาเขานะก็ตัดหอยตัดอะไรเสร็จก็กะว่าจะเอาหอยเนี่ยมาให้เขานะ แต่มานะเขาหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะทุกคน
ไม่มีไหมอ่ะ
我二下子难。
ไม่อยากว่า
หืม
ไปดูหน่อย
ก็เมื่อกี้ผมถามว่าแม่ได้กินข้าวยังเขาก็บอกกินแล้วนะเขาก็
อืม
ไม่มีแล้ว
แล้วสาวี
ไม่ทักเพื่อนน้อง
อืม
不要再小那个也不
ก็เหมือนเขาเกรงเหมือนของขึ้นเลยใช่ไหมทุกคนบางทีเขาก็ชอบลืมตัวนะ
我不我看看我我我我不不到我那个看看我我
ไปขั้วบะ ก็โอเคเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยอ่า บีบขาบีบเลยเขานวดขานวดแขนเขานะเพราะเขาเมื่อยทั้งตัวเลยทุกคน
完了，到底也也太
บางทีเขาก็เหมือนก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะ
我我我阿高我，这头我阿高我，没上我
โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปบีบแขนบีบขาเขาด้วยนะ
我怎么样的？
你家那是几个？
对啊，
我看他话有，他话没有，转包个，我我我刚才有说你，
那这不那个那个
没你们的地方过来，
这这这个
你这大个不不这不你啊，我
那个啊
我现在接下来，
叫我
那
不那我不那我不那
个
不那我我都会做到，我
那这不来来了，
没事啊。
中国人的
我说
美国看了开会
那这个那个高的，
哎，那那
嗯，
那他他然后就放了，嗯，
哎呀，这个
我那关上。
放了啊，三卡个叫卡二是吧？这个我怕怕怕怕怕怕，我我我
มาเชีย
我
มาเชียอายุไหมอ่ะ
看看，
ฮะ
马上
ดิ
啊，我这老这样研究的
对
那今天那可能我了，那啥子？
我就，
对，没毛的。
看出来，
ได้แต่เดียว
那个那个女的一年，
你看没没有，
这个那么水嘛啊，这种那对猪对类对猪对么呢没了。
美国你马上的从呃，不过可能ผ่านเอ่อกับเลยกับเลยมันผ่านอะไร
哎呀，原来原来有，原来
你老看那关系，
ยังมายังมาเบิร์แบบบอกคุณผ่านสุดเดียว
啊，公法公法，
苦了说那那么说，
嗯，
ไปคนอย่าง
我这也不要开。
你
你我你开了
这个来着，我你不这样子，
เขียว
啥？
对，给那个
你买了没？
เขียวในระเบียบ
这个都不怎么做
เออสุดนะ
啊？
มาอ่ะ
啊，这这个什么的？
ไม่ไม่ไม่อ่ะเนี่ยเนี่ยน้องใครอ่ะ
啊，
น้องใครอ่ะฮะ
你不讲，
ไม่อ่ะ
你帮一帮，别来，不让
อ๋อใบคือค่ะ
要不然来就让他人家出来看的，我是菜来的，我白光没光也有，
มาเชีย
没光让他拍，
不呀
让他拍呢，
啊
还有不光，
นั่นเลยปะ
เออเออ
你不过那个不那个不不不那么个，这苦有苦苦这个那那那，
ใบกันจอง
这个啥呀着，嘿，那那现在，
จงใจ
把你放没去。
嗯，啊有，有有这个兄弟，那兄弟给他，有有个。
ตรงไป
熊熊熊，来，
那
我不来，
那当然有那个小兵嘛，
我不来，我不来，我来就不，哦哦，我那个把东西，
小
ยินดีอ้าย
啊，都。
而且你到不能
คุยช่วยได้อะ คุยช่วยได้อะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายไม่เหรอสีอ่ะถ่ายมือไปสีอ่ะ ไปให้พี่ๆฟังนะมอส
ก็เมื่อกี้พี่จิดาก็บอกว่า ให้เขาเนี่ยไปนอนพักได้แล้วนะครับผม
ไปนอนพักผ่อนกันนะเพราะว่าดูอาการเขาเนี่ย
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็เหมือนกับเขายังจำอะไรเหมือนจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคน
ใช่ครับผม
เขาจะเป็นอาการเนี้ยเป็นนานๆทีนะ
มันยี่เอ้ยยี่ปะ
มาแรกๆอ่ะโอ้ยโอ้ยตี ตี
เอ้ยยี่ปะ
โอ้ยว่ะ แรกๆที่มากับผมอ่ะ เขาก็อาการเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าจะเป็นนานๆทีนะแต่ว่าผมไม่ได้ค่อยอัปเดตให้ พี่ๆได้ดูนะก็วันนี้เลย
ครับผม
ผมมาเนี่ยตั้งใจจะเอาหอยมาให้นะแต่ว่า เขาเนี่ยไม่สบายนะตั้งใจจะเอาหอยมาให้ให้เขาทำกับข้าวนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมนะจะให้เขานอนพักก่อนนะทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายครับผม
ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม